จาก storyline ใน Challenge นี้ ฟ้ารักพ่อจะเป็นซิมที่ fierce ที่สุดในเกม ด้วย character นักศึกษาสาวเซ็กซี่เผ็ดเปรี้ยวเยี่ยวราดใน อี พี แรกเราเริ่มต้นมาด้วยการพาฟ้าไป fierce ที่คลับหว่านเสน่ห์ใส่หนุ่มๆ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเอ่อ ต่อมาใน อี พี ที่สอง เราก็ยังไม่ยอมแพ้ ส่งฟ้าออกไปยั่วยวนหนุ่มในเมืองซิม และเป็นครั้งแรกที่ฟ้าร้ายได้สำเร็จหักอกแฟนคนแรกนอกใจกันต่อหน้า แต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับผู้ชายที่มีคู่แล้ว ส่วนใน อี พี นี้มีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นมากมาย และไม่ได้อยู่ใน storyline ด้วยนะคะ เกือบจะจบเรื่องไม่ได้แล้วเหนื่อยมากๆ อ่ะว่าแล้วก็ไปดูกันเลย ก่อนเริ่มเกมขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกตอนนี้สามารถดาวน์โหลด ซี ซี ชุดนักศึกษาที่ฟ้าใส่ได้แล้ว ลิงก์ใน description ค่ะ เรื่องที่สอง ใน Challenge นี้เราได้ใช้ mod อาร์ พี โอ ด้วย ส่วนคนที่ยังไม่ทราบว่าคือ mod อะไรรวมทั้งวิธีการติดตั้ง กดดูได้ในช่อง TikTok ลิงก์ใน description ได้เลยค่ะ โอ้ โดนจับได้ว่าส่ง term paper รายงานปลอม ทางมหาลัยเตือนว่าจะโดนพักการเรียน ไม่นะ พอจะทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
Nope.
โอเคช่างมันค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลองขอทุนก่อนที่ผลการเรียนจะออกดีกว่า เผื่อจะได้ ขอเป็น Education for All ละกัน น่าจะมีโอกาสได้มากที่สุดแหละอ่ะ แคนดี้โทรมาชวนไปเที่ยวที่บ้านพอดีเลยโอ้บ้านแคนดี้หลังไม่เล็กเลยนะคะเนี่ยอ๋อเขามีน้องสาวด้วย ไหนขอ snoop ห้องนอนหน่อย เอ้ย สอบตกว้าทำไมสอบตกได้เนี่ยทำการบ้านครบทุกครั้งเลยไม่ใช่หรอ Would you like to sign up for another term? เขาถามว่าจะลงทะเบียนเรียนต่อไหม แน่นอนนะคะ เลือกวิชาหลักเดิมกับวิชาเลือกเป็น charisma ละกัน ค่าเรียน สี่ร้อยแปดสิบ simoleon เงินไม่พอหรอก กู้เรียนไปก่อนละกันนะคะ มาหาค่าเทอมกันหน่อยค่ะ ขอโทษนะแคนดี้ แต่มันจำเป็นจริงๆอะ เออ คือว่าฉันมีเงินไม่พอจ่ายค่าเทอมมาแคนดี้ ขอยืมก่อนได้ไหมล่ะ ขอบคุณนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยพอก็เถอะ โอเคยูกิ ไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะ จ่ายเถอะอย่าขัดขืนเลย Thanks ขอบคุณสำหรับเงินค่าเทอมนะเพื่อนๆ ฉันจะไม่ลืมเธอ จริงๆ แล้วค่าอาหารและค่าเช่าบ้าน หลักๆ ก็มาจากการขายเสื้อผ้าไหมพรม ที่ป้าเพนถักเองนี่แหละค่ะ ถ้าฟ้าไม่มีแม่สักคนก็ลำบากเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาล่ะ ตั้งใจเรียนกันใหม่นะฟ้า ครั้งนี้ขอเอรวดเลยนะ ฟ้าเพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะคะ ก็เจอกองทัพแมลงสาบเต็มบ้านเลย quest บอกให้กระทืบแมลงห้าครั้ง แล้วก็ใช้เครื่องกำจัดนะคะ แต่ว่ามันราคา สี่ร้อย แน่ เลยไม่เอาดีกว่า กระทืบก็พอเหอะอะโนเอลพ่อหนุ่มเสื้อน้ำตาลแฟนคนล่าสุดของฟ้าโทรมา ไปค่ะไปเที่ยวกัน มาถึงก็สวีทหวานวิดวิวกับแฟนรัวๆเลย ให้ฟ้าคลายเครียดหน่อยค่ะ ช่วงนี้นางเครียดเรื่องการเรียนมากละ เออ พอดีฟ้ามีอาการแปลกๆค่ะ ทำท่าเหมือนจะท้องอ่ะ เดี๋ยวให้นางตรวจดูหน่อยนะคะ เฮ้ย ฟ้าท้อง คือมดทำงานดีเกินไปปะเนี่ย ขนาดว่าเปอร์เซ็นต์การตั้งครรภ์ต่ำมากแล้วนะ โอ้ย นี่ฟ้าวูฮูกับโนเอลไปแค่ครั้งเดียวเอง จากสาว fierce กลายเป็นคุณแม่วัยใสเฉยเลย อ่ะ มาบอกโนเอลกันค่ะ ว่าฟ้าท้องและเขาคือพ่อนะคะ ดูว่าเขาจะว่ายังไง ฟ้าท้องค่ะ และคุณคือพ่อของเด็กในท้อง คุณจะเอายังไงก็ว่ามาเลยนะคะ
โอเค รับทราบว่าแต่คุณแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ท้องกับอัปปะก้า
เอาล่ะ ถึงเวลาที่ต้องสารภาพความจริงให้แม่รู้แล้ว แม่ทำใจดีๆนะคะ ฟ้ามีอะไรจะบอก หนูท้องค่ะแม่ เกมให้เราตัดสินใจว่าป้าเพนจะรับหลานหรือไม่นะคะ เราให้ป้าเพนตัดสินใจเองค่ะ ว่าจะรับหรือไม่รับ อ๋อ ป้าเพนบอกว่า
แม่ไม่คิดว่าหนูควรจะมีลูก และแม่เองก็ไม่พร้อมจะมีหลานเช่นกัน
และไม่ว่าแม่จะพร้อมหรือไม่พร้อม ฟ้าก็ควรมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำลงไป โดยการเก็บเด็กเอาไว้นะคะ และสุดท้ายป้าเพนก็คงจะรักหลานไปเองล่ะค่ะ แต่เพื่ออนาคตของฟ้าและลูก เราอาจจะต้องหาพ่อที่เหมาะสมมากกว่าโนเอลนะคะ นั่นก็คือป๋าเฮก วันนี้เราจะให้ฟ้าบอกป๋าเฮกว่าท้องและเขาคือพ่อของเด็กค่ะ ก่อนอื่นเพิ่มความสัมพันธ์ขึ้นมาก่อน เพราะครั้งที่แล้วว่าติดลบไปเยอะเลย โอเค ขอเป็นแฟนเรียบร้อย ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วป๋าก็อยู่ใน moodlet very flirty ด้วย เราจะลองโน้มน้าวให้เขาเลิกกับภรรยาดูค่ะ อ่ะ สำเร็จ นี่คนแรกเลยนะเนี่ย
ผมจะดูแลฟ้าและลูกเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่ะ และก็ถึงเวลาที่เหมาะสม ฟ้าจะต้องมั่นกับป๋าแล้วย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านป๋านะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีก ในระหว่างที่ตั้งครรภ์ค่ะ เอ้ย เดี๋ยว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 แฟนอีกคนก็อยู่ โอ้ ขอในห้องน้ำเลยเหรอ นั่นแม่ก็จะฉี่อีก
ฉันคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว และฉันอยากจะถามเธอว่าเธออยากอยู่กับฉันไหม
ไม่ค่ะป๋าไม่ใช่ที่บ้านหลังนี้แน่นอน คือป๋าเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ก็โทรกลับมาชวนไปเที่ยวบ้านอีกละข้างรักอะไรขนาดนั้นคะป๋า โหอยู่กันเยอะเลยลูกสองคนภรรยาเก่าและแม่ของป๋าอีกคนและยังมีเด็กที่เพิ่งอุปการะมาเพิ่มอีกนะเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ลูกสองคนเฮ้ยมีคนนี้อีกคนนึงแจ็คกี้ลอเรนต์แปลว่าป๋ามีลูกสามคนรวมลูกบุญธรรมอีกหนึ่งเป็นลูกสี่คนโอ้แม่เจ้า
Wow.
เมื่อคืนนอนที่บ้านป๋าค่ะเพราะว่าฟ้าง่วงมากอีกหนึ่งชั่วโมงจะถึงเวลาเรียนละให้ฟ้าตื่นขึ้นมาเพิ่มความสนุกก่อนไปเรียนดีกว่าจะได้เกรดดีๆหน่อยอ่ะถึงเวลาเรียนแล้วแบกท้องโตๆเข้าคลาสไปเลยนักศึกษาสาวอดีตเคย fierce ปัจจุบันตั้งครรภ์ไตรมาสที่สองกับภารกิจหาพ่อที่คู่ควรให้แก่ลูกในท้องแม้จะไม่ชอบผูกมัดกับใครนะคะแต่ก็ต้องทำ ฟ้าเพิ่งกลับมาจากอัลตราซาวด์เด็กในท้องนะคะอ่ะโดนทวงค่าไฟแล้วก็ค่าเช่าด้วยไหนดูซิเท่าไหร่โอ้สี่ร้อยห้าสิบห้ามีเงินแค่สองร้อยห้าเองป้าเพนก็ยังขายเสื้อไม่ออกเลยไม่มีทางเลือกค่ะจำเป็นต้องย้ายคุณฮิลลารีกับลูกบุญธรรมออกไปก่อนแล้วย้ายฟ้ากับแม่เข้าไปแทนละกันจะได้หมดปัญหาเรื่องค่าเช่าบ้านในระหว่างที่ฟ้าตั้งครรภ์นะคะแต่ปัญหาคือเราต้องช่วย control ซิมตัวอื่นในครอบครัวเป็นบางครั้งด้วยนะคะไม่งั้นอ้าวเฮ้ยสอบตกอีกแล้วก็ว่าทำการบ้านครบเข้าเรียนทุกครั้งแล้วนะว่าถูกพักการเรียนห้าวันแน่ เราตั้งใจว่าจะให้เรียนจบได้เกียรตินิยมเลยนะคะ อ่ะมองในแง่ดีอย่างน้อยๆตอนนี้ฟ้าก็ท้องโตมากแล้วให้นางได้พักบ้างนะคะสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ มั้งนะ แม้ว่าเราจะย้ายคุณฮิลลารีออกไปแล้วแต่นางก็ไม่ยอมออกนะคะนั่งเฝ้าอยู่เนี่ยโอ้จะคลอดแล้วไปค่ะเราพาฟ้าไปคลอดลูกกันให้ป่าเฮกไปเป็นเพื่อนนะคะมาถึงก็ให้หมอฉีดยาแก้ปวดก่อนเลยฟ้าจะได้ไม่ปวดมากแล้วนอนหลับรอปากมดลูกเปิดนะคะอ่ะตอนนี้เปิดมาสามเซนแล้วแต่ก็ยังอีกสักพักใหญ่เลยนะคะกว่าจะคลอดให้ป่าเฮกมาช่วยปลอบฟ้าหน่อยค่ะอาการจะได้ดีขึ้นเย้คลอดแล้วเด็กผู้ชายให้ชื่อว่าแฟรงค์นะคะเอาชื่อคล้ายแม่แต่เป็นชื่อฝรั่งเหมือนพ่อนะคะพ่อที่แท้จริงอะค่ะป่ะกลับบ้านกันค่ะงุ้ยได้ผิวพ่อมาเต็มๆเลยขาวซีดเผือกเชียวลูกหนูแฟรงค์ลูกแม่ฟ้า อ่ะเราให้แฟง age up เลยนะคะ จะได้ดูแลง่ายหน่อย แล้วก็ฟ้าให้เปลี่ยนการแต่งตัวให้เข้ากับการเป็นคุณแม่วัยใสหน่อยค่ะ ให้ตัดผมสั้นจะได้สะดวกในการดูแลลูกหน่อยค่ะ ฟ้าจะต้องดูแลรูปร่างอยู่เสมอนะคะ ให้ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งกับลูกซะหน่อย น่ารักเนาะเสียดายที่ฝนตกอ่ะ โอเค ถึงเวลาที่ต้องย้ายออกแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านนี้คนเยอะเกินไป ดูแลไม่ไหวจริงๆค่ะ โอ๊ยจะบ้าตาย เอาเงินออกมาแค่ สี่พัน ไม่พอซื้อบ้านไหนเลยอะซื้อได้แค่ที่ดินเปล่าเอง อ่ะอ่ะกลับไปอยู่โทมารังก็ได้ ซื้อแค่ที่ดินเราก็น่าจะพอสร้างบ้านเล็กๆได้อยู่นะคะ เรียบร้อย ได้แค่นี้ละค่ะ พาลูกกับแม่มาลำบากแท้ๆ เห็นว่าป่าเฮกมีเงินในบ้านแค่ สองหมื่น เอง ก็เลยไม่อยากเอามาเยอะนะคะ สงสาร แต่คราวนี้เราไม่อยู่บ้านเช่าแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านเช่าเนี่ย ไปไปมามาแล้วค่าใช้จ่ายอะเยอะกว่าการที่เราซื้อบ้านของตัวเองอีกนะคะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาป่าเฮกมาหาหลายรอบแล้วนะคะ บางทีก็โทรมาก่อนบ้าง บางทีก็มาหาเลย ป่านี่รักฟ้ามากจริงๆนะ ส่วนแฟนคนอื่นนะหายหมดเลยค่ะ ไม่มีใครโทรมาเลย ตอนนี้เราจะกลับมาเล่นตามเป้าหมายเดิมนะคะ คือให้ฟ้ากลับไปเรียน และเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องการเงินอีก เราจะให้ฟ้าเรียนไปด้วยทำงานสองจ็อบไปด้วย แล้วก็ให้ป้าเพนน่ะเลี้ยงหลานแทนนะคะ โอเค เรียบร้อยได้สองงานแล้วนะคะ อีกสามวันถึงจะลงทะเบียนเรียนอีกครั้งได้ นี่แหละค่ะ ตั้งครรภ์เมื่อไม่พร้อม มีแต่ความยากลำบากขึ้นในชีวิตนะคะ หนูแฟรงก์กำลังจะโตเป็นวัยหัดเดินนะคะ เราเลยต้องซื้อเตียงใหม่แล้วจัดให้น่ารักมุ้งมิ้งสมวัย ป้าเพนเพิ่งขายเสื้อไหมพรมได้พอดีเลย เลยมีเงินมาซื้อ อ่ะ มาเป่าเค้กกันค่ะ คุณยายอบเค้กเองกับมือเลยนะ โอ้คุณพ่อของน้องส่งของขวัญมาให้ลูกด้วย น่ารักอะ่ะ แต่ต้องรอคนเอาของมาส่งก่อนนะคะ วันนี้ฟ้าออกมาทำทาสของงานประจำนะคะ เขาให้ขุดหาขยะที่ชายหาด โอ้ยป่าจะโทรมาชวนไปบ้านอะไรกันนักหนาคะเนี่ย ตั้งแต่ย้ายออกมาป่าโทรมาชวนทุกวันเลย ตอนนี้ไม่ว่างจะไปนะคะ โอ้ ได้ The Heart of Sulani แล้วก็ The Fingers of Sulani อุ๊ย ราคาดีมาก ขายขายขาย วันนี้คุ้มสุดๆ เหลืออีกทาสคือ ไปซื้อมีดดำน้ำจากทุ่นในทะเลนะคะ อ่ะ เรียบร้อย นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้พักผ่อนแบบนี้ หมายถึงฟ้าเหรอเฮ้อหมายถึงเราเนี่ย ตอนนี้เจ้าหนูแฟรงค์ก็มีคุณยายดูแลเป็นหลักเลยนะคะ หนูน้อยมีความสุขดี ส่วนคุณยายก็รักหลานเอามากๆ พอมีเวลาก็ถักไหมพรมขาย หารายได้เสริมเหมือนเดิมค่ะ แต่คนที่เหนื่อยที่สุดก็คือฟ้าแหละ ไหนจะต้องหาเงินเรียน ไหนจะต้องหาเงินมาดูแลทั้งลูกและแม่ ไหนจะต้องทำตาม aspiration challenge นี้ต้องเล่นอีกกี่ปีคะ อย่าลืมเป้าหมายค่ะ วันนี้ออกมาเที่ยวกับผู้อีกคน ฝากแม่ไว้กับลูกด้วย เออ จบเดทก่อนนะคะ เริ่มคุยกันไม่ถูกคอละ ติดลบรัวๆเลย เดี๋ยวไว้ค่อยนัดกันใหม่นะ โอ้ ป่าเฮกชวนไปบ้านอีกละอหย่างวะ โทรมาเยอะเกิน Hello handsome นอนดูเมฆกันไหมคะ สวยเนาะ อากาศร้อนๆแสบผิวดีนะคะ โอ้ โดนทวงเงินกู้ค่าเทอม จ่ายแบบขั้นต่ำไปก่อนนะคะ ป่าโทรมาอีกแล้ว
ดีใจจังที่ได้ยินเสียงเธอนะฟ้า ฉันอยากปรึกษาว่าควรจะทำความรู้จักกับอริสมาตินให้มากกว่านี้หน่อยในฐานะเพื่อนจะดีไหมอ่ะ
ดีค่ะป๋าเต็มที่เลย แต่เลิกโทรหาฟ้าบ่อยๆ ก็จะดียิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะคะ วันนี้โนเอลมาหาเจ้าหนูแฟรงค์นะคะ ลูกชายคนเดียวของเขาเข้ากันได้ดีมากๆ จนเราอ่ะชักจะลังเลแล้วว่า หรือว่าเราควรจะจบที่ว่าให้ฟ้าแต่งงานกับโนเอล แล้วหนูแฟรงค์จะได้ happy มีทั้งพ่อแม่และยายอยู่ด้วยกันครบในครอบครัว แล้วก็ให้ฟ้าเปลี่ยน aspiration นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเราให้กุญแจบ้านกับโนเอลไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยให้ฟ้าคุยเรื่องแต่งงานกับโนเอลดูนะคะ เพราะตั้งแต่รู้ว่าท้องโนเอลไม่เคยติดต่อฟ้ามาเลยค่ะ จนกระทั่งลูกคลอดนะคะ และก็นี่แหละค่ะ มีอยู่คนเดียวที่โทรมาเช้ากลางวันเย็นจะให้ฟ้าไปหาที่บ้านให้ได้นะคะ นอกจากงานวันละสองจ็อบแล้ว ตอนนี้ฟ้ากลับมาเรียนใหม่แล้วนะคะ พยายามให้ทำการบ้าน แล้วก็เข้าเรียนให้ตรงเวลา แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลลูกเท่าไหร่นะคะ ยังดีค่ะ ที่มีป้าเพนคอยดูแลเจ้าตัวเล็ก วันนี้คุณพ่อมาหาลูกชายแต่เช้าเลยนะคะ ส่วนฟ้าเพิ่งเลิกงานกลับมา ง่วงจะตุยละค่ะ ป่าเฮกผู้ไม่เคยขาดการติดต่ออยากมาหาที่บ้าน โอเคค่ะ ใครจะมาก็มาเลย แต่ฟ้าขอรับก่อนนะคะ ตอนนี้ครอบครัวสุขสันต์มากค่ะ มีทั้งพ่อของลูก แฟนของเรา ยายของหลานที่กำลังเกิดอาการนอยว่าใครมาที่หน้าบ้าน วันนี้ให้ฟ้าโดดงานนะคะ เพราะว่าเป็นวันเกิดลูกชายสุดที่รัก จะเรียกให้โนเอลมาเป่าเค้กกับเจ้าหนูแฟรงค์ด้วยนะคะ เออ ป๋าหยุดโทรชวนไปเที่ยวที่บ้านสักทีได้ไหมคะ ขอร้อง นี่ป๋าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าคะเนี่ย อามาแล้ว ถึงเวลาเป่าเทียนกันแล้ว ลูกชายโตไวสุดๆ อุ๊ย ลูกชายแม่ฟ้า หล่อจังเลยลูก อะ แต่งตัวเรียบร้อย aspiration ให้เป็น whiz kid ละกันนะคะ ให้น้องโตมาเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่ง เป็นความภาคภูมิใจของแม่และยาย โนเอลใช้เวลาอยู่กับลูกเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะกว่าอยู่กับฟ้าซะอีก ตอนนี้แฟรงค์สนิทกับโนเอลมากพอสมควร เราจะลองให้ฟ้าพัฒนาความสัมพันธ์กับโนเอลเพิ่มนะคะ ก่อนที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องแต่งงาน แต่ที่แน่ๆ หนูแฟรงค์สนิทกับคุณยายมาก ระดับหลอดเขียวเต็ม max เลย แน่นอนนะคะ ก็ยายเลี้ยงมาเองกับมือ หลานรักของยาย ส่วนฟ้าช่วงนี้เรียนหนักทำงานหนักจนไม่ได้ทำ aspiration เลยนะคะทำให้นางมีอาการเศร้าสลับโกรธมากเป็นพักๆ เดี๋ยวเราให้นางโทรเรียกผู้มาหน่อยค่ะ จะได้ทำตามเป้าหมายกันต่ออ้าวมาไวมาก พ่อหนุ่มคนนี้มีภรรยาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะโน้มน้าวให้เขาอะเลิกกับภรรยาสำเร็จไหม อะมวฟเขาให้ เอ้าจะจีบอะไรต่อไม่ได้เลย ฟ้ากำลังโมโหจัดเลยนะคะเนี่ย ให้นางไประงับสติอารมณ์ก่อนค่ะ ใจเย็นขึ้นมาแล้ว มามามาต่อเลยค่ะ จุ๊บไปอีกที อ่ะ ได้แล้วได้แล้ว convince to leave spouse โน้มน้าวให้เลิกกับคู่ของเขานะคะสำเร็จ แต่คนนี้เป็นคนที่สามนะคะ ที่ยอมเลิกกับคู่ ส่วนคนที่สองคือหนุ่มที่เราชวนดูเมฆครั้งก่อนค่ะ หนุ่มคนนั้นก็มีภรรยาแล้วนะคะ และก็ยอมเลิกตามแผนของฟ้า เราพบว่าเทคนิคที่จะทำให้คำสั่ง convince to leave spouse ขึ้นมาไวๆ คือการวูฮูค่ะ แล้วก็ขอเป็นแฟน เพราะการวูฮูจะเพิ่มความสัมพันธ์ไวกว่าการแค่จีบไปจีบมานะคะ แต่ก็เป็นได้แค่ในเกมเท่านั้นนะคะ เด็กๆ ชีวิตจริงการวูฮูไม่ได้ทำให้ใครมารักกันนะคะ
Wow.
อีกสองวันจะมีสอบ final แล้ว ตอนนี้ฟ้าทำการบ้านและส่ง term paper เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะสอบผ่านนะ คุณพ่อก็แวะมาหาลูกชายเกือบทุกวันนะคะ มาทานข้าวบ้างนั่งคุยกันบางวันก็สอนการบ้าน ส่วนฟ้าก็ทำงานหนักเรียนหนักแล้วก็ทำชั่วหนักด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของฟ้ากับโนเอลยังไม่พัฒนาต่อนะคะ เพราะว่าฟ้ามัวแต่วุ่นกับการทำงาน การเรียน แล้วก็การทำชั่วค่ะ เออ แล้วก็เหมือนเดิม ป่าเฮกยังคงโทรมาชวนไปบ้านอีกละ อ่ะอ่ะไปก็ได้ พอมาแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ จะนอนหลับแม่ป่าเฮกก็เดินมาด่าว่าไม่เหมาะสม อดนอนเลย เซ็งค่ะ กลับบ้านก็ได้ เช้าวันนี้เจ้าลูกชายมีฟันโยก ให้เขาแปรงฟันนะคะ จะได้เร่งให้หลุดออกมา อ่ะ ฟ้าถึงเวลาสอบ final แล้วค่ะ สู้ๆนะฟ้า รอบนี้เธอต้องผ่าน พอฟ้ากลับถึงบ้านนางชอบมีอาการโกรธจากการที่ไม่ได้ทำตาม aspiration นะคะ วันนี้เราเลยเชิญผู้ชายที่เหลืออยู่มาที่บ้านให้หมด เพื่อบอกเลิกให้ครบตาม aspiration ไปเลยค่ะ ฟ้าจะได้อารมณ์เย็นลงบ้าง สามคนละค่ะ ลาก่อนแอชลีย์ ขอบคุณที่แวะมานะคะ What? สอบตกวิชาหนึ่ง อีกวิชาได้ C ลบอีหยังวะ ตอนนี้ฟ้าติดโปรไปเรียบร้อยนะคะ แต่เรายังมีสิทธิ์ลงทะเบียนเรียนต่อได้อีก ก็ลงวิชาที่ได้ F เนี่ยล่ะค่ะ วิชาเดียวพอละกัน ค่อยๆเรียนเนาะ ทำไมมันยากกว่าที่คิดอะคะเนี่ย ในขณะที่แม่ฟ้าวุ่นวายอยู่กับความชั่วและการเรียนนะคะ เจ้าลูกชายก็พาเพื่อนมาที่บ้าน แล้วก็นั่งทำการบ้านกันกับเพื่อน ดีแล้วดีแล้ว อย่าเอาแม่ฟ้าเป็นแบบอย่างนะลูก อ๋อ มีข้อความขึ้นมาว่า ป้าเพนใกล้จะสิ้นอายุไขแล้วค่ะ งั้นเราจะให้ฟ้าหยุดทำงาน หยุดทำชั่วทุกสิ่งอย่าง แล้วพาแม่ไปท่องเที่ยวหลายๆที่นะคะ และสำหรับ อี พี นี้ยังจบไม่ทันจริงๆค่ะ ขอไปต่อ อี พี หน้า และขอส่งท้ายด้วยการพาป้าเพนไปเที่ยวก่อนวาระสุดท้ายนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังค่ะทุกคน PARICAST เด็กๆ